อยู่ไหน
พี่แพนด้าอยู่ไหน
โอ้กวางอยู่นู่น
ว้าวเฮ้ยมีกวางหรือยัง มีกวางด้วยว้าว เฮ้ย
กวาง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 
เฮ้ย ว้าว นู่นกวางนู่นกวางนู่นใช่ไหมนั่น
เดี๋ยวเราจะ
อยู่นั่นน่ะว้าวพี่ไม่เห็น
กวางเยอะเลย
นั่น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 มันมากินอะไรนะ
กวางเยอะๆเลย
ดูเยอะๆเลยดูสิ ว้าว
อ๋อนี่ดูกวาง
บ๊ายบายกินให้อร่อยนะครับ
เออกวางมันกินหญ้า
กินให้อร่อยนะ กินให้อร่อยนะ
อืม
ว้า
โอ้กวางฝูงใหญ่เลย
ว กวางฝูงใหญ่เลย
มีแม่กวางพ่อกวางแล้วก็ลูกกวางเยอะแยะเล
มีแม่กวาง เยอะเล
ย
ย
ว้าวไปไหนต่อกันดี
ต่อกันดีเนาะ
โอ้อันนี้กวางใหญ่เลยนี่โอ้ดูเขา กวาง
กวางใหญ่เลยเหรอนะ
ว้าวกวางตัวใหญ่เลยอ่ะมีเขาด้วยอ่ะ โอ้เขากวางสวยมากเลย นี่ไงดูดีๆใช่ไหม
ใช่ไหม
นั่นไงเขากวางใหญ่เลย
ใช่ไหม ว้าว
โอ้มันกินหญ้าอยู่ใช่ไหมลูก อันนี้ยังอ้วนนะสวนสัตว์นี่สวนสัตว์นั่นจ้อยจ้ะ
เออ
<laughs> ขอนแก่น
สวนสัตว์
สวนสัตว์
นะ
ขอนแก่นจ้อยจ้ะ
นี้ได้กินดีเนาะ
สวนสัตว์นี่เหมือนจะได้กินดีนะ
โอ้ นี่ดูดิ เยอะด้วยนะ
นี่
กวางเยอะมากเลย
เพราะหญ้าสดหญ้าอะไรนะ
ว้าว
มันก็บ่ค่อยมีซิกแซกปานใดก็ดีอย่างหนึ่ง
โอ้ นี่ดูดิกวางโอ้โห
ว้า
โอ้ยลูกกวางแม่
ว
กวาง
กวาง
บ๊ายบายดูดูทางนี้พี่ทางซ้าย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 มือ
นี่
ว้าว บ๊ายบายบ๊ายบายนะกินให้อร่อยนะ
เยอะเลย
กวางเยอะแยะเลยอ่ะ
มันเป็นหญ้าสดเขียวนั่นเลยนะ มาสวนสัตว์อุบลครั้งแรกนะครับ กับมินนี่กับย่าปอน กับพ่อยิมแม่หนิงเย่ วันนี้วันที่
วันที่สี่
ธันวา
4 ธันวาคม ครับ
มีเก้งนะที่นี่อันนี้เขาเรียกว่าเก้งนะคะเห็นไหมเล็กๆอยู่ในป่า
ตัวเล็กๆตัวเล็กนะ
สีน้ำตาลเรียกว่าเก้งนะ
ว้าวเก่ง
เห็นไหมคะ เก้ง เหม็น
นี่
มีขี้เหรอมีขี้เก้งเหรอ
ขี้เก่งอ่ะ
นั่นเห็นไหม
ตัวเล็กๆว้าวตัวเล็กๆเลย
เก้งตัวเล็กๆน้ำตา ล น่ารักไหมเป็นขี้เหรอ
เหม็นขี้เจ้าของอีกหัวพัดพัดมันมาดม
โอเค เดินทางต่อไป
เย
สถานี้ต่อไปจะดูอะไรดีนะ
จะมีอะไรดีเนาะ
ไปดูเสือ ไปดูเสือโอเค
โอ้อยากดูเสือ
ชอบเสือ
โอ้ เฮ้
สัตว์ปีกต่างประเทศ
แล้ว
อันนี้อะไร